เทรนด์หน้าใสผิวฉ่ำวาวเหมือนกระจก Glass skin ตอนนี้มาแรงมาก ต้องมาพูดถึงตัวนี้เลยค่ะ Belotero Revive ค่ะ Belotero Revive เป็นตัวที่มีส่วนผสมของ HA กับ Glycerol ค่ะ ซึ่งการที่นำ HA มาผสมกับ Glycerol นี้จะได้ผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้น เนื่องจากว่าจะส่งเสริมฤทธิ์กันในเรื่องของความชุ่มชื้นของผิว ช่วยชะลอการทำลายของสาร HA ตามธรรมชาติ คนที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยตื้นๆบริเวณที่ผิวหนัง โดยเฉพาะบริเวณใต้ตาตรงนี้ค่ะ ริ้วเล็กๆ มันจะไม่สามารถเก็บได้ด้วย Filler เพราะ Filler จะต้องฉีดลึกไปกว่านั้น Belotero Revive ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้ริ้วเล็กๆ ดีขึ้นได้ นอกจากนั้นยังช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้น แล้วก็ชุ่มชื้นกระชับมากขึ้นด้วยค่ะ ปกติแล้วในการทำ1ครั้งค่ะ ผลลัพธ์สามารถอยู่ได้นานถึง 9 เดือน แต่สำหรับคนที่มีปัญหาว่าผิวแห้งมากหรือริ้วรอยเยอะมาก ก็แนะนำว่าทำทุก 1 เดือนต่อเนื่องกัน 3 ครั้ง ก็จะได้ผลลัพธ์ที่สวยปัง แล้วก็อยู่ได้นานขึ้นค่ะ หลายคนอยากฉีดทั้ง Filler ทั้ง Belotero Revive เลยสามารถฉีดพร้อมกันได้เลยค่ะ ในการฉีด Filler ก็คือจะเน้นในเรื่องของการเติมเต็มฉีดเพื่อยกกระชับหน้าค่ะ ส่วน Belotero Revive เราฉีดไปที่บริเวณชั้นผิว ช่วยให้ผิวฉ่ำน้ำ หน้าใส กระชับรูขุมขนค่ะ สามารถทำพร้อมกันได้เลย ไม่มีปัญหาค่ะ ก็สำหรับใครที่มีปัญหาว่าผิวแห้งไม่เรียบเนียน ผิวดูไม่ฉ่ำวาว ก็สามารถเข้ามาลองกันได้นะคะ Belotero Revive ค่ะ